สารคดี สำรวจโลก เป็นตาฮัก โดยทีมงานของ อ้ายวีระคนชัยภูมิ นี่คือ รังมดตาแดง สำหรับมดตาแดง เขาจะทำรังอยู่ที่ปลายต้นไม้ สูงสุด หรือ เขาจะทำอยู่ กลางๆต้นไม้ สำหรับมดตาแดง เป็นอาหารชั้นสูง เป็นอาหารที่หากิน ลำบากที่สุด เป็นหยังจังว่ามันลำบาก เพราะว่ามดตาแดง มันจัดอยู่ในที่เป็นอสรพิษ เมื่อมันกัดเข้าที่คน มันจะเกิดเป็นผื่นคันแดง และแสบ หลาย มดตาแดงจึงจัดอยู่ในสัตว์อสรพิษชั้นต่ำ แต่ ไม่ถึงกับร้ายแรง เขาไม่สามารถที่จะ มีพิษทำร้ายมนุษย์ ถึงแก่ชีวิต แต่เมื่อเขารวมตัวกัน ขึ้นมายามใด คนที่จะไปทำร้ายรังของเขา ก็ยอมสยบได้เหมือนกัน แต่ถึงจะสยบอย่างไร คนก็ยังเอาเขามากินคือเก่า นี่คือ หางมดตะแดง อาหารชั้นสูง เลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับชาวหมู่เกาะฟอกแลนด์ มาเจอสองรังนี้ เขาก็จะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ว่า ให้มันมี ไข่สะก่อน เขาจึงจะ มา สุเอา สำหรับคลิปนี้ สำรวจโลกเป็นตาฮัก ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน เมื่อมันมีไข่แล้ว อ้ายวีระคนชัยภูมิ หมู่เกาะฟอกแลนด์ จะมาถ่ายทำคลิป ให้ทุกคน ได้รับชม สวัสดีครับ